สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะแดดกล้าอะไรพี่น้องสาวเฉิมกับสิพาพี่น้องเนี่ยค่ะ ลงไปเบิ้งข้างล่างค่ะน้ำบกแน่ละปะเทือหม่องคูเนาะค่ะน้ำขาดแล้วสาวเฉิมสิพาพี่น้องไปตึกสะดุ้งน้ำกันเด้อค่ะแต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยค่ะ เนี่ยมากหลายพี่น้องสิพาพี่น้องเก็บบักสีดาก่อนค่ะ บักสีดากกนี่เนี่ยแซ่บคักเนี่ยสาวเฉิมน่ะแวะกินตลอดเด้อค่ะเพิ่นอยู่ข้างทาง นี่ เด็ดโอ้สุกหลายรอบนี่นะคุณน่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ แซ่บแซ่บเด้อค่ะบักสีดา คุณน่ะ ดูค่ะ มันสุกเหลืองแล้วก็มี แต่ว่ามากินน้อยซ้ำนี่นะมากินน้อยแก่นๆ อ๋อพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่ว่าอยู่นำบ้านเฮากินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ บักสีดาแต่ก่อนเฮาก็บ่ได้กินบักสีดาพันธุ์ใหญ่ๆเด้อค่ะ นี่แหละแต่ก่อนก็หากินนำจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไปเอาถังกันนะค่ะบึดนึง พุ่นน่ะจะสุกเมิด โอ้ขนาดเฮาแวะเอาตลอดเด้เนี่ยเนาะคือว่าเพิ่นแดดนะพี่น้อง คือว่าเพิ่นแดดมันสุกเร็ว เนี่ยจะเสริมมักซ้ำเนี่ย เนี่ยมักซ้ำเนี่ย
แดงหัวเทนเลย
แซ่บ นี่
คุณเธอทั้งหัว
แซ่บเลยเนี่ย เก็บไปไว้เพิ่นกินน้ำ พุ่นน่ะ ผู้ลางคนก็มักน้อยสุกๆดอกว่า เสริมหันบ่มักน้อยสุก เสริมมักน้อยแบบเฮิมๆ แบบนี้ สมแซ่บแล้วนี่ โอ้ สุกดีเนาะเธอเนาะพุ่นน่ะน้อยนึงน่ะ นี่ก็สุก โอ้พุ่นน่ะพี่น้องดูค่ะ ขนาดจอดกินทุกมื้อ ยังสุก แปลว่าแดดเก่ง แดดแก่หลายพาเพิ่นก็สุก
นี่ถึง หัวหน่อยหนึ่ง
เนี่ยเนาะ โอ้พุ่นน่ะเบิ่งเอางาเพิ่นกัน
นี่
สอน นี่เนาะเพิ่นมักน้อยสุก งาบักทันงาบักสีดา อันงาบักสีดาเพิ่นมันเด้อเนี่ยค่ะ น้อยๆก็บ่หักที่ว่า งาบักสีดา
แต่แซ่บเลยหน่วยเรื่องนี่
พุ่นน่ะ งาบักสีดามันงาบักทันพลอยๆงาสีดาน้อยๆไต่ไปก็บ่หักเพิ่นว่า
บึ้งเถอะฟังนั่นฟังนั่น เด้เด้เด้ พุ่น
เป็นหน่วยงามๆมื้อนี้ สุกได้สุกดี พี่น้องเพิ่นบ่ค่อยหันเพิ่นบ่ค่อยอยากดอกซุมื้อนี้เนาะเธอเนาะ
แม่น
ผู้นั้นก็กายผู้นี้ก็กายแต่ว่าทางเสริมบ่กายจักเทื่อกายยามใดต้องกินตลอด
หลายครับ
ให้พี่น้องเบิ่งนิดนึง
พุ่น ครับไปครับพี่น้อง
ไปข้างในกัน มื้อนี้เป็นแต่แซ่บแต่ว่าระวังก็แตน แตนมักมาอยู่ อย่า ที่ด่าน้อยๆจังซี่ แซ่บ
น้ำที่ได้ไปกินครับ พอแล้วบ่เถอะ
พอแล้วค่ะ
ไปครับมาปล่อยสุกอีกหน่อยกัน
มื้อหน้าก็มาเอาอีกนะ ไปมือมามื้อใดก็ได้ พอเดี๋ยวมึงดูพี่น้อง <laughs> ถังหนึ่งเลยค่ะ
ไป ต่อแล้วต่อแล้ว ไปยังไปยัง นี่ครับมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเต็มเลยค่ะ ล่างอันนี้นี่ไม่เห็นเถอะ
นี่มาแล้วครับแต้มแรกครับ
เต็มเลยค่ะ
ตีน้ำครับ
น้ำด้วยค่ะ
ไปครับพี่น้องไป ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ไปคือรีบเลย
มันกินหางได้
ไปครับจอดครับ
หางพี่น้องว่า
ถ่ายไปทันครับพี่น้อง
สองแต้มค่ะ
ไปครับ นี่ครับ
นะ
สองตัวไปครับ
งาม
รีบรีบรีบ ไม่อยู่
เลี้ยวมันก็บอก
ไม่เหลือ
พี่น้อง แต้มที่สามค่ะ เอาเหลือ เพิ่นมักปอกนี่เถอะ ปลาเข็งค่ะ
ต่อเลยครับต่อนี้ละต่อนี้ละ
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะ เฮ้อ
ปลาเข็งไงปุ่น
ถัง
ครับ
เต็มกำโอ้พี่น้องตุ้ยตุ้ยค่ะคันปลาเข็งตัวสันนั้นสิตุ้ยดีเด้อเนี่ยค่ะ
ขึ้นหอดสาปลาวันนั่นแหละเนาะ
พุ่นนะ
แม่นบ่
ค่ะ บังดูเถอะความ
พี่น้องมึงไปเข็ง ครับ
เอาอีกคนเนาะค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ดึง
2 บาทติด
นี่
เบิ้งพี่น้อง ที่โคตรกำกับค่ะให้นายหูดำกำกับเพิ่นว่าสมเฮ็ดหลุด2ตัวแล้ว
หลุด
ที่จริงได้ซี่แล้วนั่นเนาะเนาะ
แม่นไปครับ
สอนดูลูกตามตัวซ้อนดูลูกอุ้ยอุ้ยบ้าตามตัวซ้อนอีหลีพี่น้องโอ้ล่างกันนะ สามแต้มซ้อนพี่น้อง จุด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 เลยค่ะ หมดเสริมอยากให้งูดำก็อยากตกนะคะแต่ว่าเสริมก็อยากตก
ใหญ่
สุดท้ายได้งูดำกับเฮียเสริม นี่ค่ะให้จังสีนะค่ะ สีดูลูกสีดูลูก
เยอะ
สีดูลูก เธอทันบ่
เกือบมาหัน
ก๋วยเตี๋ยวนึงเด้เนี่ยพี่น้อง ถ้าต้อง ตั้งกล้องไว้ดีนะค่ะคอยสิทันเนาะพี่น้องเอา
อ๋อ นี่มีงาม
ปากกาค่ะพี่น้อง
ไปครับ ต้องแบ่งกินครับเหมือนกันครับ ตอดครับ เดี๋ยวตอดครับ รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว รีบป่ะ ตอดแล้วตอดแล้ว ดึงเร็วเร็วดึงขึ้นหลัง
เนาะ
มาต้องดึงอย่างนี้อย่าดึงทก
โคตรกำกับ <laughs> ค่ะโอ้พี่น้องเหมือนค่ะ หีบใหญ่นึงแล้วเนาะเธอเนาะปุ่นนะ
มันไปดึงปะ ไปมั้งครับนี่ ตอนแห้งๆครับ ก็ไม่ นี่
ค่ะพอกันหมดเนาะเธอเนาะ
แม่นครับกำลังงาม
กำลังงาม
หมาอยู่ครับมื้อนี้
นี่ค่ะ
นี่ครับ ตรงนี้กินนี่ครับนี่ นี่ครับ แก้มือครับแต่อยู่นี่บ่ได้เทื่ออะไร
เดี๋ยวมือค่ะพี่น้อง เอาลงกินเอาลงกินดีดีค่ะสองตัวแล้วเธอ หมานค่ะพี่น้อง
นะครับก่อเงี้ยครับน้องลงมันจะกินอยู่ครับตัวนี้
รู้สึกแล้วค่ะ
กินได้ดีครับ กินได้ดีครับ
สามตัวซ่อน
นี่ครับพี่น้องตามตัวซ้อนครับ
สามตัวซ่อน
ไปครับ
มันนะพี่น้องพี่น้องเนาะ
ตัวที่สี่ครับลองดูครับ
ดีด้วยค่ะ
ดึงมาครับเบิดบ่ บ่ตอดครับตัวนี้ ลงมันเปิดมาเลยครับลงตอดมาครับ ลงแล้วลงแล้ว กินดีกินดีครับ รีบแล้วรีบแล้ว รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว มันไปกินมันรีบ รีบรีบรีบ บ่อยู่ครับ ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้วไปปะ รีบ รีบแล้วขึ้นไหนขึ้นไหน
แต้มค่ะ
ไปไหนครับ
ท่อกันหมดพี่น้องมึงดูค่ะ ปลาน่ะท่อกันหมดอีหลีเด้ เบิ่งค่ะคุณน่ะ งาม
ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปวะ
พี่น้อง เตรียมแล้วค่ะ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันแล้วค่ะ
ถอดแล้วถอดแล้ว แล้วเข้าไปแล้วครับแล้วแล้วแล้ว ค่อยค่อยนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ
สองแต้มซ้อน ท่อกันหมดค่ะ มันดีพี่น้อง ขอบพระคุณดวงเบ็ดจากป้าต่อยพร้อมแล้วนะค่ะ
ใจเย็นฟัง
สวยแต่มาสิตลอดนี่เนาะเธอเนาะ
แน่นเลย
กินดีค่ะ
ไปครับ หนึ่งแต้มต่อไปครับ หมดทอด รีบรีบรีบไงอยู่
กินแบบมีคุณค่าแบบบ่เสียกุ้ง <laughs> กินแบบบ่เสียกุ้งค่ะโอ้ยกันสอนนี่ทอกันหมดพี่น้องดูค่ะ ว่าเป็นสาวเตรียมแล้วบ่เถอะมื้อนี้
มานี่ครับลงไปมันกินครับ ครับ ต่อดีปะ ต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้ว รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
โจมรีบค่ะเบิ่งนะคะ
รีบ ตัวนี้นี่เลย ค่อยค่อยค่อย จับตัวปลาก่อนครับ นั่นละ
ได้ละ
ค่อยดึงสิดึงแหงมันปลาขึ้น
คอยดึงขยานมันหลุดเลย เนาะพี่น้อง เจ้าขึ้นมาสิละถึงละ
ไปครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องมาเนี่ยครับ ดูครับพี่น้องปลากาเขาไหม
มันเนาะเถอะเนาะ
แม่นไปครับ อีกแล้วรีบแล้วเบิดเถอะ รีบ ไปครับ รีบพี่ครับ รีบพี่น้องรีบรีบค่อยๆค่อยๆค่อย
นั่นนั่นเห็นบ่ล่ะ
ตกน้ำครับพี่น้อง
ตกน้ำซ้ำมาตกใหญ่แบบพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหวต้องสิตบเลยให้หน่อยๆเห็นเป็นโตเรื่องโคกพี่น้องค่ะ
หลุดอีกครับพี่น้อง
หลุดอีกแล้วเด้พี่น้องสองตัวเลยนะค่ะ คันหลอนนี่บ่เสียดายทอดหลุด
ปองนี่ครับนางมา เบิดแล้วบ่นี่เบิดแล้วบ่ยังต่อจัง มีดครับ ดิบปอดดีครับ ตอดดีครับตอดดี ตอดดีดิบบ่ดิบบ่ ดิบแล้วครับดิบแล้ว ดิบบ่ มาตอดแล้ว ดีแล้ว ดิบแล้วเถอะดิบแล้วดิบแล้วดิบแล้ว ค่อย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 
ไปนี่ไปนี่พี่น้องไปนี่ค่ะไปนี่ค่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ ปลาใหญ่พี่น้อง แบบมาจะคู่จะคู่เลยเนาะเถอะเนาะ ปลาใหญ่ค่ะ
ครับ กินเอาไปยังไปยัง
ไปแล้วพี่น้อง
ครับ โอ้มันดึงลงไปเผื่อ
มา
นะครับ นี่พี่น้อง
พอกันหมดพี่น้อง
เผื่อหน่อยเดียวครับยานี่
เหลือน้อยเดียว
รีบแล้วรีบแล้วค่อยค่อย ค่อยค่อยค่อยนี่พี่น้อง
ตาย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  ตกใจเสียวแต่ละเทื่อยานมันหลุดน้ำ ค่ะ
ครับ
พ่อกันหมดพี่น้อง กล้ารุ่นเดียวกันหมดเนาะเถอะเนาะ
แม่นครับ ไปครับรุ่นหนึ่งต่อยครับ ถอดแล้วถอดแล้ว
ทำแล้วพี่น้อง
ถึงไหมถึงไหม มาดึงครับ กินแล้วตัวไหนกินแล้วกินแล้ว ซื้อไปเลยครับ
นี่แหละค่ะพี่น้อง ทอกันหมดอีหลีนี่เนาะเถอะเนาะเนี่ยพี่น้อง
แม่นเลย
มึงดูค่ะ ไม่แน่เถอะ เนี่ย
นี่พี่น้อง
ทอกันหมดค่ะมึงดูค่ะแล้วโตงามปุ่นอ่ะเธอไทยเห็นนี่ผลงานให้พี่น้องเบิ่งแน่ปุ่นอ่ะ
หลายๆครับมันนี่
20 กว่าเมตรละค่ะเบิ่งปุ่นอ่ะ ฮอดสาวอยู่ดิเนี่ยฉันว่า
ลงกินครับลงกินลงกิน
ไม่ได้ดอก
ลงเป็นตอดครับอยู่นี่ กินปะมิดแล้วครับวันนี้เก็บแล้วครับ
เสียดายนี่เนาะ
ตัวงามนี่มึงยาเนี่ย มิดแล้ว ไปยังเถอะไปยัง จับมันมาทันครับพี่น้อง
หาคือเก่าพี่น้อง
นี่
ก็โตงาม
หมานี่ว่า
หมาน ปวด
ไปครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ดิบเลยครับมันนี่ พี่น้องมาครับพี่น้องมา ยานกว้างบ่ยานกว้างบ่ดึงดึง
เบิ่ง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  เห็นกล้องบ่
ดึง
เห็นบ่เห็นบ่
ดึง หล่อนบ่ครับ
เธอ
อืม
มาค่ะ
ครับ ซูมไหมครับ ไปครับพาดึงมาเถอะ เบิดแล้วเถอะ รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
มาค่ะพี่น้อง ยังได้ต่อเนื่องค่ะ
หลายๆครับพี่น้อง
พี่น้องดูค่ะ นี่ได้ปลาเข็งรุ่นนี้มันนี่เนาะเธอเนาะเนี่ยปลาเข็งมันดีได้เนี่ยค่ะปลาเข็งพันโตสั้นๆเนี่ยพี่น้องเห็นปะค่ะปุ่นน่ะมึงป่าเขาดูค่ะ เต็มทางเลยมือนี่นะปุ่นน่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะจะจำกับสิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมาตกเบ็ดเนาะค่ะเมื่อนี้ค่ะสิเบ็ดม้วนๆค่ะปลากระสงหมานดีอยู่ค่ะกินเนื้อเขาดีอยู่เนาะค่ะนั่นเองก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเฉิมและนายหูดำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ